สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สาขา 2 นะครับ ซอยเสรีไทย 95 นะครับ พามาชม Vios 1.5e สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ปี 17 ราคา 359,000 บาท ผ่อนนานสูงสุด 84 งวด งวดละประมาณ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เห็นคันนี้แล้วอยากได้นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้ถึงที่เลยนะครับ มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ รถมือเดียวเลยนะครับสำหรับคันนี้รถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการตลอดนะครับ ประวัติดีประวัติศูนย์แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ออกได้นะครับ เป็นข้าราชการพนักงานบริษัทธุรกิจส่วนตัวพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าค้าขายของออนไลน์นะครับ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ทางเรามีเซลล์มากกว่า 30 ท่านเลยนะครับ ไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นอย่างแน่นอนนะไม่ 107,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้รถสวยมากนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ขับฟรี 90 วันนะครับ ไม่สะดวกใช้เงินออกรถตอนนี้นะ จ่ายอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะครับ ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับสำหรับคันนี้มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับสำหรับที่เพชรยนต์เรานะ พาไปดูรายละเอียดของตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินเลยแม้แต่น้อยต้องแจ้งตามตรงแบบนี้นะครับ รถทางเพชรยนต์เรานะ มีเก็บงานสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับ แต่การันตีโครงสร้างให้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ตรวจสอบได้เลยนะครับ มาดูด้านหน้านะ ไฟของเขาจะเป็นไฟ multi-reflector นะครับ หลอดไส้แบบฮาโลเจนนะโคมไฟเดิมๆโรงงาน part เดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวสวยมากกระจังหน้า เป็นรูปทรงตัว Y มีตาโลโก้ toyota อยู่ตรงกลางชัดเจนนะครับกันชนด้านหน้านะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ตัดกับสีดำ piano black นะ ตรงช่องลมด้านล่างนะครับ เทาๆดำๆนิดนึงนะครับ ป้ายทะเบียน 6กไก่สศาลานะครับ 2904 กรุงเทพมหานครได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ สังเกตดูด้านหน้านะครับ สีสวยมากผิวพรรณต่างๆนะคุณผู้ชม ดูเต็มๆคันแบบนี้นะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่มี daytime นะ ต้องเป็นตัว G นะครับ ถึงจะมี daytime นะครับ daytime running light ตัวนี้ยังไม่มีให้นะครับ มาต่อกันนะ ดูร่องไฟต่างๆนะครับ นี่ แก้มนะ แนบชิดสนิทกันนะครับร่องไฟดูได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ร่องไฟแก้มกันชนนะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้นะครับร่องไฟประตูต่างๆ นี่แนบชิดสนิทกันเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะคมๆคุณผู้ชมดูได้เลยนี่ สวยมากนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มเลยนะครับสำหรับงานสีของรถคันนี้นะครับ กระจกมองข้างนะพับและปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะ ฟิล์มเจ้าของเดิมติดมาให้แล้วนะครับ ฟิล์ม 60% นะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะครับแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลยแม็ก4รู100นะครับ ตัวนี้นะระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสคู่หลังได้เป็นดัมนะครับ รัดด้วยยางทันเดอร์นะซีรีส์ยาง 185 60 R15 นะครับ ตัวยางได้เป็นยางปี 2022 นะครับ ยางปี 22 ยางปีเดียวเองนะครับ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ แม็กนะค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับ เล็กน้อยเท่านั้นเอง ไม่มีผลต่อการใช้งานต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของยางนี่ ดอกยางหนาๆร่องยางลึกๆแบบนี้นะครับ นี่ วิธีดูยางนะ ผมจะพาดูนะครับ หากจะดูยางว่าดอกยางเขาเหลือเยอะไหมเหลือน้อยไหมนะครับ ดูจากสะพานยางตรงนี้นะครับนี่ ดูจากสามเหลี่ยมดีกว่านะครับ สามเหลี่ยมนี่ตัวนี้นะ แล้วมันจะชี้ถึงสะพานยางด้านในนะครับ สะพานยางด้านในมันจะเป็นขั้นอยู่เห็นไหมคุณผู้ชม เนี่ยครับ หาก เมื่อไหร่ที่ยางถึงตัวขั้นตัวนี้นะครับ ถึงสะพานยางตัวนี้เมื่อไหร่อ่ะ อันนั้นคือยางดอกหมดแล้วนะครับ ถือ เปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่อันนี้ดอกยางก็ยังเหลือเยอะๆนะครับ ใช้งานก็ได้อีกยาวๆเลยนะครับ โดยอายุยางแล้วนะครับ จะอยู่ประมาณ 3-5 ปีนะครับ วิ่งระยะทางก็ประมาณ 80,000 ถึงแสนโลนะครับ ถึงจะถึงอายุเขานะครับ แต่อันนี้ยางปีเดียวนะ สภาพสดๆเลยนะครับ ภายในไม่มีรอยซ่อม ไม่มีรอย เชื่อมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆโช้คเดิมสปริงเดิมทั้งสิ้นเลยนะครับ เจ้าของเดิมพ่นบอดี้ชูตมาให้ด้วยนะกันสนิมนะครับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ช่วงล่างนะ ช่วย save ช่วงล่างนะครับ ไม่ให้ไปเกิดสนิมง่ายๆนะครับ เจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับ มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับคันนี้นะ ผิวพรรณด้านข้าง สวยๆเงาๆแบบนี้เลย มาดูในส่วนของหลังคากันบ้างดีกว่านะครับ หลังคานะไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดนะครับ เห็นนูนๆตรงนี้ อันนี้เป็นดีไซน์ของเขานะครับ มาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เสาวิทยุมีให้ที่ด้านหลัง มาดูโครงสร้างภายในตัวรถคันนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะ ไม่มีช้ำนะครับ รถไมล์แสนเดียวนะ สภาพสดๆเลยนะครับนี่ สวยมากนะครับ แผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลยนะครับ ภายในก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำนะ หัวน็อตไม่มีการแกะการไขนะ ซอกประตูเดิมๆนะครับ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้อาจจะมีงานสีบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะดูได้เลยคุณผู้ชมนี่ เม็ดอาร์คพวกนี้เขาจะเชื่อมโดย robot โรงงานนะครับ robot เขาจะคีบ เกิดเป็นเม็ดอาร์คเม็ด spot พวกนี้นะครับหากเม็ดอาร์คพวกนี้หายไปนะแสดงว่ารถคันนั้นนะ โดนกระแทกด้านข้างมานะครับไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุชนด้านข้างหรือตะแคงข้างนะเม็ดพวกนี้เขาจะหายไปหมดเลยนะครับแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือเม็ดเดิมโรงงานนะครับแบบนี้นะรถเดิมแน่นอนการันตีให้อยู่แล้วนะครับรถทางเพชรยนต์เรานะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับหากตรวจพบเจอนะยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะเสา B สวยๆเช่นเดียวกันน็อตประตูไม่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะซอกประตูไม่มีละอองสีนะสีไม่ฉลับแผ่นเพจนะครับไม่มีสีนะครับฉลับมาโดนเลยนะครับเพจ 17.17 แท้ๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะตรงแน่นอนนะครับหากไม่ตรงนะ ยินดีคืนเงินเลยนะครับมาดูกันนี่สวยๆนะครับ แผงประตูด้านหลังนะซีลประตูต่างๆคุณผู้ชมหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะประตูด้านหลังก็ต้องบอกว่าสวยมากๆเช่นเดียวกันนะตัว E เดิมโรงงานเลยนะครับแบบนี้นะครับได้เป็นเบาะผ้านะสเปคเดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับคันนี้นี่เสา A เสา B ไปแล้วมาดูเสา C กันนะครับเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับไม่มีรอยละอองสีนะนี่สวยๆนะครับน่าใช้มากหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนคล่องแคล่วคล่องตัวนะครับสำหรับ Vios นะ ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือนอกเมืองนะครับเครื่อง 1,500 นะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับในระดับหนึ่งเนาะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับไปกันได้หลายคนนะถ้าเป็นเครื่อง 1,200 ออกต่างจังหวัดบรรทุกสัก4คนอย่างเงี้ยขึ้นเขาลำบากแน่นอนนะครับแต่เครื่อง 1,500 ก็เพียงพอนะครับสำหรับคันนี้ มาดูกันนะครับนี่ด้านหลังนะ ผิวพรรณต้องบอกว่าสวยทุกจุดนะครับสำหรับคันนี้ไฟเบรกดวงที่3มีให้ที่กระจกด้านหลังนะเดี๋ยวพาไปดูกันกระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้นะครับกระจกทุกบานผมลืมบอกไปนะกระจกทุกบานของเรานะครับ toyota ทุกบานนะครับการันตีให้เลยคันนี้กระจกแท้กระจกเดิมแน่นอนโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับโลโก้ Toyota Vios นะครับ K Motor อันนี้มาจากศูนย์นะนี่ความเดิมนะครับตัวนี้มาจากศูนย์นะ K Motor ตัวนี้นะครับมีให้อยู่เลยนะครับด้านหลังต้องบอกว่าไม่มีการกระแทกไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับไฟท้ายเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีหมองเลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ด้วยกัน2จุดนะมาพร้อมกับไฟทับทิม2ดวงที่กันชนท้ายนะครับสวยมากน่าใช้เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ลืมบอกกุญแจนะครับกุญแจเขาจะเป็นรีโมทประมาณนี้นะครับนี่กุญแจรีโมทนะ สวยๆนะครับสำหรับคันนี้ไม่อยากให้พลาดกันเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขร่องน้ำต่างๆนะครับสวยๆนะสี สวยๆเสมอกันนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะอยู่ครบถ้วนทุกเม็ดทุกจุดเลยนะครับฝาท้ายนะครับ สะอาดสะอ้านนะฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนนะครับเนื่องจากหัวน็อตด้านท้ายของเขานะไม่มีการแกะการไขนะอยู่ในสภาพเดิมๆซีลเดิมๆนะเล็บจิกเข้านิ่มๆแบบนี้นะครับนี่ ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ ทางเรามีเซลล์เยอะนะครับ ไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นอย่างแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะนี่ตะเข็บต่างๆนะครับ เรียบแนบชิดสนิทนะสีไม่มีเหลื่อมล้ำนะสีเดิมๆนะครับ สีพื้นแบบนี้เลยนะครับ หาอยู่เอาเป็นว่าไม่ผิดหวังแน่นอนได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคานด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะ ไม่มีรอยเจาะนะครับนี่ไม่มีรอยฉีกขาดของวัสดุนะครับ มาดูโครงสร้างด้านล่างกันนะว่ารถจมน้ำมาไหมมีอุบัติเหตุไหมหรือว่าติดแก๊สมาไหมนะครับ พิสูจน์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ ดูกันให้เห็นจะๆคาตาแบบนี้เลยนะครับนี่ซีลทางมะพร้าวสีไข่นะสีเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้เลยนะครับซีลทางมะพร้าวสีไข่ตรงนี้บ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะครับ ด้านหลังนะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้ารถเกิดอุบัติเหตุมานะคุณผู้ชมซีลทางมะพร้าวสีไข่ตัวเนี้ยเขาจะเป็นสีเดียวกับสีพื้นนะครับ โดยส่วนมากหรือเป็นสีเดียวกับสีตัวรถนะครับ แต่อันนี้แยกกันอย่างชัดเจนนะ อันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยเจาะนะ ไม่มีรอยสนิมนะครับ รถไม่ได้จมน้ำหรือว่าไม่ได้ติดแก๊สแน่นอนสำหรับคันนี้ปลอดภัยมั่นใจแน่นอนนะครับ อุปกรณ์แม่แรงยักษ์อะไรก็ต้องบอกว่ามีให้ครบถ้วนเช่นเดียวกันนะครับ พาดูทุกจุดเลยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะ หากนั่งดูคลิปนี้อยู่ที่บ้านนะครับ เหมือนได้ดูรถด้วยตนเองเลยนะครับ ผมพาดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดเลยนะครับ นี่ สวยๆนะผิวพรรณด้านขวานะเหลี่ยมสันต่างๆคมๆเช่นเดียวกันนะหากท่านใดนะครับ สะดวกมารับชมด้วยตนเองนะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะ สามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดเลย เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับ มาดูประตูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะครับ ซีลเดิมๆนะ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีการแกะการไขนะครับ โครงสร้างเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับ ประตูแผงประตูเขาจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีรถโกนะครับ ตรงแถบนี้นะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานคนขับเรียบร้อยแล้ว นะครับ ฟิล์มลามิน่าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะนี่ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในส่วนของงานฟิล์มลามิน่านะโครงสร้างเดิมๆนะคุณผู้ชมนี่ หัวน็อตไม่มีการแกะการไขนะซอกประตูรอยละอองสีไม่มีเลยนะครับสวยๆหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานอยู่ครบถ้วนเลยนะครับเสาวีนะมาดูโครงสร้างกันนะครับเม็ดอาร์คนะนี่ครบทุกเม็ดทุกจุดเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกับฝั่งซ้ายนะการันตีโครงสร้างให้อยู่แล้วนะครับสำหรับโครงสร้างตัวรถเนาะรถเพชรยนต์เราการันตีให้แน่นอนนะครับหัวน็อตนะครับเสาบีนะครับ ประตูด้านหลังไม่มีแกะไม่มีขันใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับสำหรับเสาตัวนี้นะครับ เสาบีนะมาดูโครงสร้างด้านบนนะมีกระแทกมาไหมนะครับ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุด้านข้างมาไหมเนี่ยดูได้เลยจากเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ หากเม็ดอาร์คพวกนี้หายไปนะครับสันนิษฐานได้เลยนะว่ารถคันนั้นนะครับ เกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับ แต่รถทางเพชรยนต์เรานะ โครงสร้างเดิม body เดิมแน่นอนนะครับ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ ไม่มีกลับไมค์กอไม้นะ มาดูภายในกันต่อนะครับ ภายในนะคุมโทนไปด้วยสีดำนะครับ ตัดกับสี pink gold rose gold ขออภัยนะ ติด pink gold มาเรื่อยเลยนะครับ สี rose gold นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าพวงมาลัยไม่ได้เป็นหนังนะ ตัวนี้จะเป็นยูรีเทนนะครับ แน่นๆนะพวงมาลัยนะครับ ไม่ขาดไม่ลุ่ยนะครับแอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะครับสำหรับ Vios เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ 170,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยนะครับ ปี 17 รถ 6 ปีนะครับ นี่ไมล์แสนเดียวนะครับ น้อยมากไม่ซื้อคันนี้ก็ไม่รู้จะหาคันไหนมาให้แล้วนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ นี่คอนโซลด้านหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะวิทยุ CD FM ต่างๆ ใช้งานได้ปกติผมขออนุญาตไม่เปิดนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะคลิปผมลงไม่ได้นะครับแอร์เป็นระบบ manual นะครับ ปรับได้4ระดับนะ ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับนี่ผมเปิดแป๊บเดียวนะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับเกียร์ CVT 7 speed นะครับเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับตบมาฝั่งขวานะเข้าเกียร์1เกียร์2ได้สบายๆเลยนะครับขึ้นเขาลงเขานะกำลังเหลือๆนะครับสำหรับเครื่อง 1,500 ตัวนี้นะครับคอนโซลกลางที่วางแก้วต่างๆ ที่เก็บของใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นใบสคบนะ 1.5e ปี 17 นะครับผมขายราคานี้เลยนะไม่มีบวกเพิ่มแน่นอน 359,000 ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดนะครับ งวดละ 6,000 กว่าบาทประมาณ 6,000 กลางๆนะครับสำหรับคันนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนได้คันนี้ไปใช้นะครับผมการันตีให้เลยนะครับคันไหนโดนผมก็บอกโดนคันไหนเดิมผมก็บอกเดิมนะครับหากติดตามดูผมนะช่องป๊อปเพชรยนต์นะครับช่องผมป๊อปวีออสมือสองนะ มาดูหลังคากันนะครับหลังคานี่ไม่มีรอยเจิมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใด สะอาดสะอ้านนะครับในส่วนของงานหลังคาเพดานชุดนี้นะครับเบาะเป็นเบาะสีดำเดินด้วยตะเข็บด้ายสีดำนะครับตกแต่งลวดลายสีส้มตรงกลางนะครับให้ความสปอร์ตแบบลงตัวเลยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังนะแผงประตูนี่ สวยๆไม่มีริ้วรอยนะซีลเดิมของน็อตเดิมเช่นเดียวกันนะครับโครงสร้างต่างๆเดิมๆทั้งสิ้นทั้งคันเลยนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้2ฝั่งเก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้ นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ เบาะห้องผู้โดยสารนะครับนี่สวยๆเลยสภาพเดิมๆแบบนี้ฟองน้ำไม่มียุบ นะครับใช้งานน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านนอกด้านในของตัวรถคันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง Duo VVTi เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่อง 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ ตัวนี้ 108 แรงม้านะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ 9195 E20 รองรับได้สูงสุดถึง E85 เลยนะครับสำหรับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ พามาดูกันนะครับ ตัวเครื่องนะ แห้งๆนะครับ เสียงเพราะๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มแน่นอนนะครับ รอยมาร์กสีแต้มสีของตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะรถไมล์แสนเดียวเท่านั้นเองนะครับ เครื่องเกียร์แห้งๆเลย ไม่มีหยดไหลเยิ้มนะครับ แบตเตอรี่อุปกรณ์ต่างๆ ก็ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ เสียงเพราะๆนิ่งๆนะ เครื่องใสๆกิ๊กเลยนะครับ ระบบเบรก ABS มีให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น EBD BA มีให้ครบถ้วนนะครับ มาดูโครงสร้างกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะ หัวน็อตนะครับ ด้านหน้านะไม่มีแกะไม่มีไขนะ พวกกิ๊บล็อกต่างๆนะอยู่ในสภาพเดิมทั้งสิ้นเลย ไฟแท้ไฟเดิมไทโกอิโตะนะครับนี่ ด้านหน้านะครับคานเบ้าโช้คต่างๆนะครับ หัวน็อตไม่มีการแกะการไขเลยนะครับเป็นอาร์คเบ้าโช้คตาปั๊มลึกๆแบบนี้นะครับนี่หัวน็อตเดิมๆทั้งสิ้นนะครับ มีขยับฝากระโปรงด้านหน้านะครับ เนื่องจากเก็บงานรอยสะเก็ดหินเท่านั้นเองนะครับ ฝาก็ยังเป็นฝาเดิมนะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับ สติกเกอร์น้ำยาแอร์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ สวยมากนะฉนวนกันความร้อนนะครับ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยเลยนะครับ ฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนนะครับ ตาปั๊ม toyota มีให้นะครับนี่ฝาบางๆแบบนี้นะครับนี่ไม่ได้โป๊หนาแต่อย่างใดนะครับ น็อตฝากระโปรงมีการขยับนะ แต่น็อตส่วนอื่นด้านหน้านะครับ เดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับนี่ ไม่มีขยับเลยนะครับ ตาปั๊มต่างๆนะอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับ part เดิมโรงงานเลยนะครับ สติกเกอร์ นะครับคานแก้มนะครับ เดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับนี่ เอาเป็นว่าห้องเครื่องคันนี้นะสีสวยเสมอกันทั้งคันเลยนะครับ ที่สำคัญนะน็อต คานหม้อน้ำไม่ได้ถูกถอดถูกแกะแต่อย่างใดนะครับ เดิมๆนะครับสำหรับคันนี้หักคะแนนแค่ฝากระโปรงเท่านั้นเองนะครับ 1%ผมให้ไปเลย 99%นะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลยสำหรับคันนี้ หากท่านใดหาอยู่นะ Vios 1.5e นะครับ ปี 17 เลขไมล์107,000 เท่านั้นเองนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถคันต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ